และนี่คือแม็ก skin ใหม่
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
การเล่นแม็กที่ดีเราต้องคอยดูฝั่งโน้นว่าตัวไหนเลือดน้อยบ้างครับแล้วเราก็คอยเก็บงานให้กับเพื่อน อ่า ได้ดีไอ้มวยมึงเจอกู หลังจากเกิดมาก็เจอเป้าหมายเลือดน้อยพอดีครับ เครื่องบินแม็กแอร์ไลน์แค่เครื่องสายก็ตายยกลำมงเข้าให้เราก็ไม่ใช่คนแค้นอะไรมากหรอกครับ แค่ทำตามหน้าที่เฉยๆ นี่เนี่ยแล้วนี่ครับประกาศศักดาให้มวยรู้ว่าเราจะเอามา ให้มันได้เตรียมตัวเตรียมใจรับแรงกระแทกให้พร้อม จะว่าไปก็ลุยกันเลยดีกว่า นี่ไงหนึ่งตัวละครแม็กนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถลาดเพื่อนได้โดยไม่ต้องกลัวโดนด่า ว่าไหมอืม แถมให้อีกตัว เอาล่ะ ได้เวลาออกล่าเป้าหมายครับ ไอ้มวยมันจะลวงเพื่อนเรา ทุกกระแทกเข้าที่หน้ากดสะบัดแขนใส่แล้วก็โดดยุมหัว นั่นแน่มีกดแข็งด้วยครับ แต่ก็ยังไม่เลิกนะเจนโน เอาแล้วนี่เดือดอะไรวะเนี่ย นั่นแหละครับ ขอแวะโปรโมทกิจกรรม skin แม็กหน่อยนะฮะ ใครที่อยากได้ skin ฟรี skin นี้นะ สามารถเข้าไปทำกิจกรรมเพื่อรับ skin นี้กันได้แล้วนะครับ ตอนนี้กิจกรรมเริ่มขึ้นมาแล้วนะ อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับ ของฟรี นั่นฮะ เป้าหมายเราไอ้มวยกระทุ้งนี้เพื่อเธอ ฮะ เรียบร้อย